สร้างนิสัยดีๆในชีวิตประจำวัน การสร้างนิสัยดีๆในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพและสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการนำเสนอเคล็ดลับในการสร้างนิสัยดีๆจะช่วยให้คุณสามารถปรับตัวให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการตื่นเช้า การตื่นเช้าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้มีเวลามากขึ้นในการเตรียมตัวและยังสามารถทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ในตอนเช้าได้เช่นการออกกำลังกายการอ่านหนังสือหรือการทำสมาธิซึ่งจะช่วยให้วันนั้นๆเต็มไปด้วยพลังบวก การตื่นเช้าจะช่วยให้คุณมีเวลาในการวางแผนวันได้ดีขึ้นและสามารถจัดการกับงานต่างๆได้อย่างมีระเบียบ ความสำเร็จของวันเริ่มต้นจากการตื่นเช้าถ้าคุณทำให้เป็นนิสัยทุกวันจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังในทุกๆเช้าและสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ทันที การตื่นเช้าไม่จำเป็นต้องตื่นแต่เช้ามืดเพียงแค่ให้คุณได้มีเวลาที่จะเริ่มต้นกิจกรรมสำคัญก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง การตั้งเป้าหมายให้กับการตื่นเช้าเป็นขั้นตอนแรกในการสร้างนิสัยที่ดีๆเช่นการตั้งเวลานาฬิกาปลุกให้ตื่นในช่วงเวลาเดียวกันทุกวัน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายในชีวิตเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณรู้ทิศทางในการทำงานและสามารถเดินไปสู่ความสำเร็จได้การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและสามารถทำได้จริงจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการทำงาน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนต้องมาจากการรู้จักตัวเองให้ดีว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตเพราะการตั้งเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนจะทำให้คุณเสียเวลาและแรงกายในการทำสิ่งที่ไม่ตรงกับความต้องการ คุณสามารถตั้งเป้าหมายในทุกด้านของชีวิตเช่นการทำงานการออกกำลังกายหรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองด้านอื่นๆซึ่งการแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายเล็กๆจะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกท้อแท้ การเขียนเป้าหมายลงในกระดาษหรือสมุดบันทึกจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้น เมื่อทำได้ตามเป้าหมายแล้วอย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเองเพื่อเป็นแรงกระตุ้นในการตั้งเป้าหมายใหม่ในอนาคต การออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายเป็นนิสัยที่สำคัญต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะหรือทำกิจกรรมที่หนักหน่วงแต่การออกกำลังกายเบาๆเช่นการเดินเร็วหรือการยืดกล้ามเนื้อทุกวันก็เพียงพอที่จะช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้น การออกกำลังกายทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้นช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังในการทำงานไปตลอดทั้งวัน การตั้งเวลาคงที่ในการออกกำลังกายทุกวันจะช่วยสร้างนิสัยในการดูแลตัวเองและทำให้การออกกำลังกายกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การออกกำลังกายจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองเพราะจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายแม้จะใช้เวลาไม่มาก เพราะการทำอย่างต่อเนื่องจะเห็นผลดีในระยะยาว การกินอาหารที่มีประโยชน์ การกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีพลังงาน ในการทำกิจกรรมต่างๆ การเลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่นผักผลไม้ หรือโปรตีนจากแหล่งธรรมชาติ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีพลัง การวางแผนมื้ออาหารให้ดีจะทำให้คุณได้ทานอาหารที่มีคุณค่า และลดการทานของหวานหรืออาหารที่มีไขมันสูง การทานอาหารที่มีประโยชน์ยังช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณสามารถทำงานและตัดสินใจได้ดีขึ้น การเลือกอาหารที่มีประโยชน์ควรคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการ รวมถึงความหลากหลายของอาหาร เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดสารอาหาร เริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินในแต่ละวัน และค่อยๆ ปรับปรุงจนกลายเป็นนิสัยที่ดี การอ่านหนังสือทุกวัน การอ่านหนังสือเป็นนิสัยที่สามารถเสริมสร้างความรู้และพัฒนาตัวเอง ได้การอ่านหนังสือทุกวันจะช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเพิ่มพูนทักษะต่างๆในชีวิต การเลือกหนังสือที่มีคุณค่าและเกี่ยวข้องกับความสนใจจะช่วยให้การอ่านเป็นกิจกรรมที่ไม่เบื่อหน่าย การอ่านทุกวันไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเพียงแค่ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวันก็เพียงพอที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยในการพัฒนาตัวเอง การบันทึกความรู้ที่ได้รับจากการอ่านหนังสือจะช่วยให้คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน การอ่านหนังสือยังช่วยให้จิตใจของคุณสงบและผ่อนคลาย หลังจากการทำงานหนักในแต่ละวัน การตั้งเวลานอนให้สม่ำเสมอ การนอนหลับเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของคุณฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าการตั้งเวลานอนให้สม่ำเสมอจะช่วยให้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมพลังในทุกๆ เช้า การนอนหลับเพียงพอช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ และทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระหว่างวัน การตั้งเวลาเข้านอนให้เป็นประจำในช่วงเวลาเดียวกันทุกวัน จะช่วยให้ร่างกายของคุณปรับตัวและมีวัฏจักรการนอนนอนหลับที่ดีขึ้น การหลีกเลี่ยงการใช้เทคโนโลยีหรือการทำกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายตื่นตัวก่อนนอน เช่นการเล่นโทรศัพท์มือถือหรือการดูทีวีจะช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพมากขึ้น การพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่โดยไม่รู้สึกเหนื่อยหรือเครียดเกินไป การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเป็นนิสัยที่สำคัญสำหรับการมีชีวิตที่มีความสุขความสัมพันธ์ที่ดีสามารถทำให้คุณมีความสุข และการสนับสนุนในยามที่ต้องการ การฟังและให้ความสนใจกับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้รับการใส่ใจและเคารพ การแสดงความขอบคุณและให้คำชมเป็นประจำจะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆด้านของชีวิต การให้เวลากับคนที่คุณรักและใส่ในความรู้สึกของพวกเขาจะทำให้คุณได้รับความรักและการสนับสนุนในช่วงเวลาต่างๆ การแก้ไขปัญหาด้วยการพูดคุยอย่างสุภาพและเข้าใจจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนในระยะยาว การมีระเบียบในชีวิต การจัดระเบียบชีวิตและการทำสิ่งต่างๆ ให้มีระเบียบจะช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้น การตั้งเวลาในการทำงานและการใช้ชีวิต ในแต่ละวันจะช่วยให้คุณมีเวลาในการทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดระเบียบในบ้านหรือที่ทำงาน จะช่วยให้สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่มีความสะดวก และสะอาด ช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น และไม่รู้สึกเครียดจากสิ่งที่ต้องทำ การตั้งลำดับความสำคัญในการทำงาน และการจัดระเบียบงานให้เหมาะสม จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกสับสน หรือทำงานไม่สาระในเวลาที่กำหนด การมีระเบียบยังช่วยให้คุณสามารถใช้เวลาว่างไปกับกิจกรรมที่คุณชอบ โดยไม่รู้สึกติดขัด จากการทำงานที่ยังค้างคา การใช้เครื่องมือช่วยในการจัดระเบียบ เช่น การใช้ปฏิทิน หรือแอปพลิเคชันในการวางแผนจะช่วยให้ชีวิตของคุณมีระเบียบ และความเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น การฝึกความขอบคุณในชีวิต การฝึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจะช่วยให้คุณมีมุมมองที่ดีต่อชีวิต และช่วยลดความเครียด หรือความกังวลที่อาจเกิดขึ้นได้ การเริ่มต้นทุกวันด้วยการขอบคุณสิ่งที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณได้รับจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอิบและมีความสุขในชีวิต การจดบันทึกหรือบอกคนที่คุณรักถึงสิ่งที่คุณขอบคุณ จะทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเข้าใจในสิ่งงอที่สำคัญในชีวิต การขอบคุณยังช่วยให้คุณมองเห็นความดีในชีวิตมากขึ้น และไม่โฟกัสกับสิ่งที่ขาดหายไป การฝึกขอบคุณทุกวันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง และสามารถสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้ การพัฒนาความคิดบวก การคิดบวกเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างนิสัยดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยพลังบวก และความสุขการเปลี่ยนวิธีคิดจากสิ่งลบมาเป็นสิ่งบวก จะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้น การฝึกคิดบวกช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทาย และอุปสรรคในชีวิตได้ดีขึ้น เพราะคุณจะมองหาวิธีแก้ปัญหามากกว่าการยอมรับความล้มเหลว การหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตจะทำให้คุณรู้สึกขอบคุณ และมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทุกวัน การพูดคุยกับตัวเองในแง่บวกจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจ และรู้สึกดีขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การพัฒนาความคิดบวกเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝน เป็นประจำการรับรู้และยอมรับความผิดพลาด เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและการพัฒนาในชีวิต การตั้งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันเป็นการพัฒนาตัวเองที่สำคัญ ซึ่งสามารถช่วยเสริมสร้างความรู้และทักษะที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนการตั้งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำให้คุณเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเติบโตในด้านวิชาการแต่ยังช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่หรือซับซ้อนแค่การอ่านบทความใหม่หรือฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องกับความสนใจก็สามารถช่วยพัฒนาทักษะได้ การตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันจะช่วยให้คุณได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆยังช่วยเปิดโอกาสในการพบปะคนใหม่ๆและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความหลากหลายและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น การฝึกทำสมาธิหรือการฝึกสติ การฝึกสมาธิหรือการฝึกสติเป็นวิธีที่ช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น การฝึกสติช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความเครียดและทำให้คุณรู้สึกมีสมดุลในชีวิต การฝึกสมาธิเป็นวิธีการที่ดีในการลดความเครียดและเพิ่มความชัดเจนในการตัดสินใจช่วยให้คุณมีความสงบแม้ในช่วงเวลาที่เครียด การฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องทำในระยะเวลานาน คุณสามารถเริ่มจากการนั่งเงียบๆสัก ห้าถึงสิบ นาที และค่อยๆเพิ่มระยะเวลาไปจนกลายเป็นนิสัยที่ดีในชีวิต การทำสมาธิยังช่วยเพิ่มความสามารถในการฟังและรับรู้สิ่งต่างๆอย่างเต็มที่ทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ การฝึกสติจะช่วยให้คุณรู้จักการควบคุมอารมณ์และป้องกันไม่ให้ความเครียดเข้ามากระทบจิตใจของคุณ การแสดงออกถึงความรักและการสนับสนุน การแสดงออกถึงความรักและการสนับสนุนแก่คนรอบข้างเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในชีวิตประจำวันความรัก และการสนับสนุนที่คุณมอบให้ผู้อื่น จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง การแสดงความรักในรูปแบบต่างๆเช่นการบอกคำขอบคุณหรือการให้คำปรึกษาช่วยทำให้คนรอบข้างรู้สึกได้รับการใส่ใจและเข้าใจ การแสดงออกถึงความรักไม่จำเป็นต้องเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แค่การให้เวลาหรือการทำบางสิ่ง ที่เล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้คนที่คุณรักรู้สึกอบอุ่น การสนับสนุนผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องการไม่เพียงแค่ช่วยพวกเขาให้ผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้แต่ยังสร้างความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งระหว่างคุณกับคนรอบข้าง การแสดงออกถึงความรักและการสนับสนุนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมให้คนรอบข้างรู้สึกดีและมีพลังในการใช้ชีวิต การพัฒนาตัวเองผ่านการสะท้อนความคิด การสะท้อนความคิดหรือการทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเป็นวิธีที่ดีในการเรียนรู้จากประสบการณ์การสะท้อนจะช่วยให้คุณเห็นข้อดีข้อเสียจากการกระทำและตัดสินใจในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น การเขียนบันทึกเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันจะช่วยให้คุณเห็นมุมมองต่างๆ และสามารถพัฒนาในด้านที่จำเป็น การสะท้อนความคิดยังช่วยให้คุณรับรู้ถึงสิ่งที่คุณทำได้ดีและสิ่งที่คุณอาจต้องปรับปรุงทำให้คุณมีทิศทางในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การใช้เวลาทบทวนความคิดในช่วงท้ายวันจะช่วยให้คุณปรับปรุงตนเอง และรู้สึกได้ถึงความก้าวหน้าในชีวิต การพัฒนาตัวเองผ่านการสะท้อนความคิดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และทำให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีขึ้น การทำงานที่มีความมุ่งมั่นและความตั้งใจ การทำงานด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจเป็นการสร้างนิสัยที่ดีที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพ และชีวิตการทำงานหนัก โดยไม่ย่อท้อเป็นการสร้างฐานรากที่แข็งแกร่งสำหรับความสำเร็จในอนาคต การตั้งเป้าหมายในการทำงานแต่ละวันจะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่รู้สึกท้อแท้จากงานที่ต้องทำ การทำงานที่มีความตั้งใจยังช่วยเพิ่มพูนความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงาน และสามารถทำให้คุณเติบโตในอาชีพได้อย่างรวดเร็ว การฝึกฝนทักษะต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และไม่ยอมแพ้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การทำงานด้วยความมุ่งมั่นจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเอง และคนรอบข้างทำให้ทุกคนในทีมรู้สึกมีพลังในการทำงานร่วมกัน การจัดการกับเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้มากขึ้น ในเวลาน้อย ลงการเรียนรู้การจัดลำดับความสำคัญ และการวางแผนล่วงหน้าจะช่วยให้คุณไม่ต้องรู้สึกยุ่งเหยิงในแต่ละวัน การตั้งเวลาให้ชัดเจนสำหรับแต่ละกิจกรรมในชีวิตจะช่วยให้คุณสามารถโฟกัส ในสิ่งที่ทำได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การใช้เครื่องมือช่วยในการจัดการเวลาเช่น การใช้ปฏิทินออนไลน์ หรือแอปพลิเคชันจัดระเบียบการทำงาน จะช่วยให้คุณสามารถติดตามและควบคุมเวลาของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ การหลีกเลี่ยงการทำหลายสิ่งในเวลาเดียวกัน Multitasking จะช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น เพราะการโฟกัสที่งานเดียวจะทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากกว่าการกระทำหลายอย่างพร้อมกัน การทำงานโดยการตั้งเป้าหมายรายวันจะช่วยให้คุณเห็นผลลัพธ์ได้รวดเร็ว และช่วยกระตุ้นให้คุณทำงานได้อย่างมีเป้าหมาย และมีแรงบันดาลใจ การรักษาสุขภาพจิตให้แข็งแรง การดูแลสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญ ไม่แพ้การดูแลสุขภาพกายการจัดการความเครียด และการให้เวลาพักผ่อน เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ การฝึกการหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิสามารถช่วยให้คุณลดความเครียดและสงบจิตใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การให้เวลากับตัวเองในการทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น การอ่านหนังสือหรือการออกไปเดินเล่นในที่ธรรมชาติ จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและเติมพลังจิตใจ การพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวเกี่ยวเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้สึกสามารถช่วยลดความเครียด และช่วยให้คุณมองเห็นปัญหาจากมุมมองที่แตกต่างออกไป การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น จะช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุขในทุกๆ วัน การสร้างความมุ่งมั่นในระยะยาว การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งมั่นไปให้ถึงเป้าหมาย ในระยะยาวเป็นการสร้างนิสัยที่ดีที่ทำให้คุณสามารถเติบโตทั้งในด้านอาชีพและชีวิตส่วนตัว การแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆออกเป็นเป้าหมายย่อยๆที่สามารถทำได้ ในแต่ละวันจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกท้อถอย และสามารถติดตามความก้าวหน้าได้อย่างชัดเจน การทำงานอย่างมีความมุ่งมั่นในระยะยาวหมายถึงการทำสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตแม้ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคจะช่วยให้คุณสามารถทำงานต่อไปได้ โดยไม่ยอมแพ้ การติดตามความสำเร็จที่เล็กน้อยในแต่ละวันจะช่วยให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จ ในระยะยาว และกระตุ้นให้คุณทำงานต่อไปจนถึงเป้าหมาย การให้ความสำคัญกับการเรียนรู้จากความล้มเหลว การเรียนรู้จากความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตการยอมรับความล้มเหลว และการใช้มันเป็นบทเรียน จะช่วยให้คุณเติบโตทั้งในด้านอาชีพและชีวิตส่วนตัว การไม่ยอมแพ้เมื่อเกิดความล้มเหลวเป็นการสร้างนิสัยที่ช่วยให้คุณเดินหน้าต่อไปได้แม้ว่าจะเจอกับอุปสรรค การสะท้อนความคิดหลังจากที่ล้มเหลวจะช่วยให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆและไม่ทำผิดพลาดเดิมอีก การมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณมั่นใจในตัวเอง และสามารถรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้ การสร้างนิสัยที่ดีในการรับมือกับความล้มเหลว จะช่วยให้คุณไม่กลัวการล้มเหลวอีกต่อไป และสามารถเติบโตจากประสบการณ์นั้นๆได้ การให้เวลาในการทำสิ่งที่ชอบ การทำสิ่งที่ชอบในชีวิตประจำวัน ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมีความสุขแต่ยังช่วยให้คุณมีพลังในการทำงาน หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ด้วยใจที่เบิกบาน การให้เวลาทำสิ่งที่คุณรักเช่นการวาดรูปการทำอาหาร หรือการดูหนังจะช่วยให้คุณมีช่วงเวลาผ่อนคลายจากการทำงานหนัก การทำสิ่งที่ชอบช่วยให้คุณสามารถปลดปล่อยความเครียด และเพิ่มพลังในวันถัดไป การให้เวลาในการทำกิจกรรมที่สนุกจะช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ และทำให้คุณมีมุมมองที่สดใหม่ การทำสิ่งที่ชอบยังช่วยให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย และคุณสามารถสร้างความสุขจากกิจกรรมที่ทำได้ การฝึกทักษะการสื่อสารที่ดี การฝึกทักษะการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถแสดงออกถึงความคิดและความรู้สึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารที่ดีทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและลดความเข้าใจผิด การฝึกฟังอย่างตั้งใจเป็นทักษะสำคัญในการสื่อสาร เพราะการฟังช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่น และตอบกลับได้อย่างตรงประเด็น การใช้คำพูดที่สุภาพและแสดงออกถึงความเคารพจะช่วยให้การสื่อสารเป็นไปในทางที่ดีและสร้างบรรยากาศที่สงบ การเรียนรู้ที่จะสื่อสารในสถานการณ์ที่ยากลำบากจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความขัดแย้งและปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกทักษะการสื่อสารเป็นการลงทุนที่สำคัญ เพราะมันช่วยให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต